ชื่อเรื่องเสียงเพื่อนในป่าใหญ่ ในป่าใหญ่ที่เขียวชอุ่มและสงบสุข มีสัตว์หลากหลายอาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นนกยูงผู้สง่างาม กระรอกจอมซน เสือขี้เซาและช้างใจดี พวกเขาอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกแปลกใจมานานหลายเดือน ทุกคืนจะมีเสียงเพลงลึกลับดังออกมาจากกลางป่า เสียงนั้นทั้งไพเราะและเศร้าหสัตว์ทุกตัวพากันสงสัยว่าใครกันแน่คือเจ้าของเสียงเพลงนี้ วันหนึ่งกระรอกน้อยผู้กล้าหาญตัดสินใจออกเดินทางไปตามหาแหล่งที่มาของเสียงเพลง เขาชวนเพื่อนๆไปด้วย แต่มีเพียงนกฮูกผู้รอบรู้ที่ยอมไปกับเขา
ทั้งสองเดินทางผ่านลำธาร ปีนเขา
ลอดพงไม้จนไปถึงกลางป่าลึก และที่นั่นเอง พวกเขาได้พบกับนกไนติงเกล รัวน้อยที่กำลังร้องเพลงอย่างเศร้าสร้อยบนกิ่งไม้ กระรอกถามว่าทำไมนกไนติงเกลถึงร้องเพลงเศร้าแบบนี้ นกไนติงเกลยิ้มอย่างเศร้าๆแล้วตอบว่า ฉันเคยมีเพื่อนมากมาย แต่เมื่อฤดูกาลเปลี่ยน พวกเขาก็อพยพจากไปหมด ฉันเลยร้องเพลงนี้ไว้รอพวกเขากลับมา นกฮูกจึงกล่าวว่า แต่เจ้าก็ยังมีเราไงล่ะ ตอนนี้เจ้ามีเพื่อนใหม่แล้ว จากวันนั้นเป็นต้นมานกไนติงเกลไม่ต้องร้องเพลงอย่างเศร้าอีกต่อไป เพราะมีเพื่อนใหม่มาหาเธอทุกวัน บางวันก็มีช้างมาฟังเพลง บางวันก็มีกระต่ายมาเต้นรำ ทำให้ป่ากลางคืนนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแทนเสียงเพลงเศร้า
ข้อคิดของเรื่องนี้
แม้ว่าเพื่อนเก่าจะจากไป แต่เพื่อนใหม่ก็สามารถเข้ามาเติมเต็มหัวใจของเราได้เสมอ